ครับ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เรารอคอยมานะครับ ตอนนี้แก๊สเริ่มออกมาแล้วนะครับ แก๊สของ เตาเผาถ่านของเรานะครับ ที่ ผ่านระบบผ่านออกมาแล้วนะครับ ในช่วงอุณหภูมิที่อยู่ที่ตอนนี้ก็จะ300เกินแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ต้องเติมฟืนแล้วนะครับ ดูสังเกตได้จากปล่องไฟข้างบนนะครับ เปลวไฟจะสูงขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็ได้น้ำส้มควันไม้เรื่อยๆเลยนะครับ ที่เราได้มา ตั้งแต่จุดเตานะครับ ถึงตอนนี้ก็ เท่าที่นับดูก็ประมาณ 8-9 ลิตรแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเปิดเอาได้เรื่อยๆอยู่นะครับ ในส่วนของไอ้น้ำส้มควันไม้นะครับ แต่ว่าในกระบวนการเผาเนี่ย เตาเผาเราก็ยัง ให้อุณหภูมิความร้อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เราไม่ต้องเติมฟืนล่อในห้องเผาไหม้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่เกจวัดอุณหภูมิว่าตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ เปลวไฟสูงขึ้นมากเลยครับ แตกต่างจากเดิมจากที่เผารอบแรกเนาะเป็นควันขาว <laughs> อันนี้ก็เป็นเปลวไฟสูงขึ้นนะครับ ตอนนี้เรามาดูที่เกจวัดนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก350นะครับ อาจจะไม่ถึงนะครับ แต่ว่าผมมองมุมแล้ว อาจจะเลยไปนิดนึงนะครับ ประมาณ355นะครับ ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะแต่ว่า น่าจะมองเห็นได้ชัดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ขยับกล้องไปตั้งไว้ที่เดิมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปเปิด เอาน้ำส้มควันไม้นะครับ จะเปิดน้ำส้มควันไม้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูด้วยนะครับ ครับ เห็นไหมครับ อันนี้น้ำส้มควันไม้นะครับ สังเกตได้ว่าเมื่ออุณหภูมิที่สูงขึ้นแล้ว น้ำส้มควันไม้เนี่ยจะเปลี่ยนสีนะครับ จะเป็นสีนะครับ มันจะสีจะเข้มขึ้นนะครับ เพราะว่าด้วยอุณหภูมิที่สูงขึ้น สารที่อยู่ในไม้นะครับด้วยความชื้นแต่แรกเริ่มแรกมันจะมีความชื้นออกมามันอาจจะไม่มีสีปนออกมาถ้าอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นมันจะเป็นการ สารที่เป็นน้ำมันออกมาเหมือนน้ำมันทาที่อยู่ในไม้นะครับออกมาสีมันก็จะเข้มขึ้นนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยน้ำส้มควันไม้ก็ยังเป็นน้ำส้มควันไม้ดิบๆอยู่นะครับก่อนจะไปใช้งานเราต้องไปกลั่นอีกรอบก่อนนะครับค่อยใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอีกขวดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ได้อีกขวดหนึ่งละ ขวดนี้ก็จะ ได้ยังไม่เต็มเท่าไหร่ก็ ค่อยๆกลั่นลงมาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของห้องน้ำส้มควันไม้นะครับที่ออกแบบไว้นะครับตัวนี้ที่ผมไปเปิดเอาเรื่อยๆก็คือห้องน้ำส้มของผมเนี่ยออกแบบไว้เพื่อบรรจุน้ำส้มควันไม้ได้ครั้งละ3 ลิตรนะครับเราต้องถ่ายออกเรื่อยๆนะครับไม่งั้นมันจะล้นนะครับ ทีนี้ก็จะให้ดู หลักการทำงานของเตาไปเรื่อยๆนะครับว่าแก๊สมันเริ่มออกแล้วเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยายังไงในภาพวิดีโอนะครับจะให้ชมไปเรื่อยๆนะครับว่า ช่วงแก๊สตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่350องศาแล้ว อุณหภูมิที่มันสูงสุดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะให้ดูก่อนว่า เปลวไฟที่ห้องเผาไหม้แล้วก็เปลวไฟที่ปล่องไฟนะครับมันจะ มีปฏิกิริยายังไงอย่างการหลักการทำงานของเตา เดี๋ยวจะให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะให้ชมการหลักการทำงานของเตาไปเรื่อยๆนะครับ มันจะไปกันเรื่อยๆ แล้วก็อาทิตย์หน้า ในคลิปนี้ก็ ก็ไม่น่ากินอะไร ก็
เดี๋ยวลองดู
เกี่ยวกันก็ขึ้น เป็นสองคน สองคนก็ไม่เห็น <laughs>
ก็ เรื่อง แก๊ส มันแก๊ส น้อง
ครับ ตอนนี้นะครับอุณหภูมิก็มาอยู่ที่ประมาณ 400 องศาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ การทำงานของ เตาก็ยังสมบูรณ์แบบอยู่นะครับ ไม่ต้องเติมฟืนนะครับ เดี๋ยวไฟก็ยังต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เกจวัดอุณหภูมินะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าถึง 400 องศาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะยังจะเข้าถึงกำลังจะเข้าถึง 400 องศานะครับเปลวไฟข้างบนก็ยังลุก เสียงดัง นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเอาน้ำส้มออกมานะครับแล้วจะบอกว่า ทำไมเราไม่ต้องเติมฟืนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องตั้งไว้ที่เดิมนะครับ โอเคครับ นะครับ แก๊สออกแล้วทำไมเราไม่ต้องเติมฟืนเพราะว่ามันมีแก๊ส ที่ ไม้ในถังของเราเนี่ยที่ทำถ่านนะครับมันสร้างแก๊สด้วยตัวเองครับที่ผ่านออกมาในระบบ condense นะครับที่ผมไปเปิดเอาน้ำส้มเมื่อกี้นี้มันก็จะที่ออกมาเป็นเปลวควันอยู่เนี่ยมันก็ยังมีเป็นเปลวแก๊สอยู่นะครับสามารถติดไฟได้อย่างที่ผม test ให้ดูตอนรอบแรกเดี๋ยวรอบนี้ผมก็จะ test ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า มัน มีเปลวไฟจริงไหม ตอนนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าเปลวไฟที่ติดตอนนี้มันจะมองเห็นได้ชัดว่าเปลวไฟของแก๊สจริงๆนะครับ ที่ผมเปิดวาล์วแล้วก็เอาน้ำส้มออกก็คือท่อเดียวกันกับท่อแก๊สตัวนี้นะครับแต่ว่า ในโครงสร้างของระบบ condense ของผมเนี่ยออกแบบมาว่าถ้าน้ำมันท่วมระดับท่อ แล้วก็จะเป็นของเหลวออกมานะครับถ้าน้ำมันลดลงถึงระดับท่อแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแก๊สออกมา อย่างนี้เลยครับ แล้วแก๊สที่มันมาด้วยน้ำส้ม มาด้วยกันก็จะถูกส่งไปยังห้องเผาไหม้เพื่อจะไปเผา ตัวเองให้เป็นถ่านเหมือนอย่างที่เคยพูดไว้ครับ นะครับ ด้วยหลักการนี้นะครับคือ พอไม้ที่มันสร้าง ออกมาเป็นระบบการขับไล่ไพโรลิซิสทุกอย่างออกมาแล้วเนี่ยก่อนจะเป็นถ่านกัน กับการเผาพวกนี้นะครับว่า พอเป็นถ่านแล้วเนี่ย พอมันหมดถ่านไม่ใช่หมดถ่านนะครับหมดเชื้อเพลิงในโครงสร้างของไม้นะครับในโครงสร้างของไม้นะมันก็จะเหลือแต่เป็นตัวคาร์บอนนะครับตัวคาร์บอนที่มันเป็นสิ่งที่มันเหลืออยู่นะครับ แก๊สที่ออกมาในตัวนี้ก็จะหมดไปนะครับ ก็จะเป็น การ ขับ ของเป็นเชื้อเพลิงในส่วนต้นๆของเขาหมดไปนะครับเหลือแต่คาร์บอน เป็นเชื้อเพลิงสะอาดขึ้นนะตอนนี้นะ ตอนนี้ก็จะ ระบบเตาก็จะ เป็นการ ขับ ของเป็น สารที่เป็นเชื้อเพลิง ที่เป็นของเหลวเป็นแก๊สออกมาหมดเหลือคาร์บอนแล้วก็ หมด ตัวนี้ไปเตาก็จะดับ เชื้อเพลิงก็จะ หมดไปไฟก็จะดับนะครับอันนั้นก็เป็นหลักการสุดท้ายของเตาตัวนี้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไป ให้ดูคลิป ต่อไปก็คืออุณหภูมิที่มันพีคที่สุดนะครับของเตาตัวนี้ว่ามันจะอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะดู ว่าเปลวไฟมันจะ แรงเท่าไหร่นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่อยต่อคลิปที่จุดพีคนะครับ ขอบคุณครับ